สวัสดีครับ ผมช่างปาร์คแสมสารนะครับ เช่นเคย วันนี้มีของเข้ามาใหม่นะครับ สวยๆเลยนะครับ วันนี้มีเข้ามาก็เป็นตู้ซับนะครับ รุ่น ST18 ของค่าย SPM นะครับ ก็มีเข้ามา 4 ใบครับ ดอกเดิมๆ ST18 นะครับ ดอก 18 นิ้ว Voice 4.5 นะครับ ตัวนี้ ก็พาดูรอบๆนะครับ เดี๋ยวดูเพจหลังนะครับ นี่เพจหลัง SPM Audio System ST-18 Made in Thailand ของไทยเรานะครับ ก็กว่าจะหาของสวยๆมาให้ลูกค้าได้ก็โอ้โห หายากครับ ของดีและสวยหายากมากครับ บางทีดีและสวยจริงๆก็ราคาเราก็ไม่ได้อีกครับ เอามาขายก็ไม่ได้ขาดทุนอีก แต่ตัวนี้เขาแบ่งปันมาให้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ แบ่งปันมาให้ ก็ผมก็เอามาแบ่งปันต่อนะครับ รุ่น ST18 ก็มันจะเป็นแยกส่วนมาจาก STT 218 นะครับ แต่มันเป็นตู้เดี่ยว ก็มีเข้ามา 4 ใบนะครับ สภาพก็ตามนี้เลยครับ สภาพตามจริงเลย อันนี้ก็เป็นรอยเลนนะครับ รอยขี้เลนนิดๆหน่อยๆครับ ไม่มีปัญหาอะไร เช็ดก็ออกครับอันนี้ ก็ตู้จะมีตีนตู้นะครับ ทั้งบนตู้ ทั้งบนทั้งล่าง ตั้ง LR ได้ แล้วแต่พื้นที่ แล้วแต่จะ set up กันนะครับ ก็ตู้เสียงกลางยังไม่ได้ขายนะครับ ของผมเองพอดีเอามาลองเสียงนะครับ ว่าเอามาเข้าชุดกันแล้วเสียงมันเป็นยังไงสรุปว่าเสียดายมากครับ <laughs> แต่ก็ทำไงได้ ซื้อมาก็ต้องขายไปนะครับ ไม่งั้นทุนก็จม เพราะว่าของแต่ละอย่างต้นทุนมันสูงนะครับ มันไม่เหมือนของซื้อขายทั่วไปนะครับ มันเป็นของแบรนด์นะครับ ก็เปิดราคานะครับ เอามาว่าเรื่องราคากันเลยดีกว่า ราคาตัวนี้ดอกเดิมๆนะครับ สภาพก็ตามนี้เลยครับ ผมไม่อยากจะอธิบายอะไรมาก คือมันใหม่มากจริงๆนะครับ ราคาก็ผมจะเปิดราคาอยู่ที่ใบละ 9,900 นะครับ 9,900 ก็ประหยัดได้ไปเยอะนะครับ มือหนึ่งก็ ถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่ 12,500 หรือ 12,900 เนี่ยครับ ก็ในคลิปนี้ ถ้าใครเห็นก็เอาไปเลยครับ ใบละ 9,700 บาท ถ้าเอา4ใบเหมาหมด4ใบก็ผมมีราคาให้อีกนะครับ มีราคาเหมาให้อีก ก็ถ้าซื้อในนี้ผมก็จะ ให้ถูกๆไปเลยนะครับ ใบละ 9,700 นะครับ เดี๋ยวผมโพสต์ขายหน้าเฟซใบละ 9,900 แต่ถ้าดูใน คลิปใน YouTube ของผมก็นี่ครับ ใบละ 9,700 คุ้มนะครับ ST-18 เสียงหนึบ ลอย แน่น ครบทุกอรรถรสจริงๆครับ ก็ถ้าอุทานกัน เล่นๆก็ตู้บ้าอะไรมันดังดีจังวะ อะไรประมาณเนี้ยฮะ <laughs> แต่มันดังดีจริงครับ ก็ส่วนสูงเดี๋ยวดูผมก็ไม่ได้วัดเนาะ กลับกล้องแล้วมันกลับกล้องไม่ได้ ส่วนสูงก็ประมาณนี้ ประมาณ หน้าอกก็ประมาณนี้ฮะ ไม่สูงเท่าไหร่ ก็ยกคนเดียวไหวนะครับ ยกคนเดียวไหวอยู่ สวยครับ สวยจริง สวยมาก ตู้กลางไม่ได้ปล่อยนะครับ ตู้กลางของผมเองครับ ไอตัวที่ใช้ demo ครับ คือเอามาลองเสียง ก็ผมจะลองเสียงให้ฟังก็ กลัวมันติดลิขสิทธิ์นะครับ มันชอบติดลิขสิทธิ์เหลือเกิน ทั้งที่เพลงไม่มีลิขสิทธิ์แต่เหมือนมีเพลงเข้าไปมันจะตีเป็นติดลิขสิทธิ์ทันทีนะครับ ผมก็เลย รีวิวแบบนี้ดีกว่าเรียวๆง่ายๆเลยเนาะ ผมก็พยายามทำคลิปให้มันได้สัก5นาที6นาทีนะครับ มันจะได้เปิดการมองเห็น เวลาลูกค้าเข้าไปดูมันจะได้ขึ้นฟีดข้างหน้าเลยนะครับ ก็นี่นะครับ ผมว่าวางไว้ข้างบนเลยก็นี่นะครับ ตามนี้เลย YouTube ผม ชื่อ Facebook ผมก็นี่นะครับปาร์คเถ้าแก่น้อย หรือว่าจะแอดเป็นไลน์ก็เบอร์นี้เลยนะครับ แอดเบอร์ไลน์ 0926454992 นะครับ แอดไลน์ จะขึ้นทันทีเลยนะครับ ถ้าสะดวกโทรก็โทรสะดวกไลน์ก็ไลน์สะดวก Facebook หรือมารับที่บ้านก็ได้เลยนะครับ ก็ของก็เหลือไม่มากแล้วครับ จากที่ลงคลิปไปคลิปที่แล้วก็เนี่ยครับ เหลืออยู่คู่เดียว 12 12 เป็น 12 ประกอบใหม่นะครับ ก็ใบละ 4,300 นะครับ ก็มีปลั๊กไฟปลั๊กติด rack นี่เข้ามาใหม่ครับ เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลยปลั๊กติด rack NTS นะครับมีบอกโวลต์ สภาพใหม่ๆเลยนะครับใหม่มาก ก็ตัวนี้เอาไปตัวละ 1,250 รวมส่งครับ ไป 1,250 รวมส่งแล้วก็มีแหลมตอง8มาตัวหนึ่งครับ แหลมตอง8อ๋อตัวนี้เป็น K&W K&W ก็ตัวนี้ ตัวละ450นะครับตัว450ดู Voice เอา Voice เป็น Voice P นะครับ Voice P แท้ Voice P Audio P Audio แท้นะครับ Voice K&W ใช้งานปกตินะครับ ครับเดี๋ยวไปดูในออฟฟิศครับ ก็ในออฟฟิศก็เหลือไม่มากแล้วครับเหลือแทบจะไม่เหลือแล้วด้วย ไมลอยก็ไปแล้ว ดอก12 18ก็ไปแล้ว ถ้าเหลือก็จะเหลือนี่ครับดอกตัว demo นี่18 ไว้5ของผม ก็เหมือนเดิมครับดอกละ 6,500 แล้วก็เหลือคอลัมน์ก็ใบละ 2,500 ครับมี network ในตัว ส่วนตัวนี้ก็ network SPM 550 ครับตัวนี้ ไอตัวนี้ก็ตัวนี้ 1,300 ตัวนี้ 1,500 ครับ ส่วน rack ก็เอาไป 1,500 แล้วกันเนาะเผื่อค่าขนส่งเผื่ออะไรด้วย มีฝานะครับมีฝา rack ก็ตามนี้เลย มีฝา ก็เดี๋ยวมาอ้าว power นี่ครับ Tastek Switching ก็ตัวนี้เอาไป 5,500 ครับ ให้ rack ไปด้วย 5,500 ไปเลยครับ ก็สนใจก็ติดต่อมาหลังไมค์นะครับ ครับ15ข้างละ2ได้สบายสบายครับ เป็น switching น้ำหนักเบาครับผม ก็ของก็เหลือเท่านี้ครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับช่างปาร์คแสมสารครับ ก็ย้ำเบอร์โทรอีกทีก็ 0926454992 ก็ add ไลน์กันมาได้เลยนะครับผมนี่เบอร์โทรตามนี้เลย ก็ ที่ลงคลิปไปก็ขอบคุณลูกค้า ทั้งพระอาจารย์หรือว่าน้าๆหลายๆท่านนะครับ ที่มาอุดหนุนกันจนของแทบจะหมดเกลี้ยงร้านเลยนะครับทั้งวิ่งมารับเองทั้งให้ส่งโดยที่ โทรมาเร่งจะเอาอย่างเดียวก็ผมดีใจมากเลยครับเขาบอกว่ากลัวไม่ทันกลัวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันคนอื่น ก็จริงนะครับ บางทีก็โทรมาซ้อนกันแค่ เส้นยาแดงผ่าแปดนะครับ เจ้าแรกโทรมาก่อนแต่ว่า ยังไงเหมือนเขายังลังเลเนาะ อีกเจ้าก็โทรมา ก็เจ้าที่สองก็ได้ไปพอเจ้าแรกโทรมาอีกรอบนึงก็ไม่ทันแล้วครับเรียบร้อย <laughs> ก็ สนุกสนานนะครับพูดถึง ก็เดี๋ยวมันมีมาเรื่อยๆครับมีมาเรื่อยๆไม่ต้องห่วงก็อันนี้ก็ผมเตรียมแพ็คส่ง เป็นไมลอยนะครับไมลอยพระอาจารย์ทางบ้านค่ายแก ท่านโทรมาครับพูด 2-3 คำขอเลขบัญชีเลยครับนี่ วันนี้ก็จะส่งนะครับเมื่อวานฝนตกส่งไม่ทันครับ นี่ก็ไมลอยครับตองหนึ่ง พร้อมจัดส่ง เดี๋ยววันนี้จัดส่งให้นะครับเดี๋ยวรอรถมารับก่อน ก็งั้นก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับนี่เลยครับตามนี้เลยโอเคครับสวัสดีนะครับผม